อืม <laughs> เออ เออ เอาแต่หัววันเลย เอาแต่หัววันเลย โอเค สวัสดีฮะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มี ฟุตบอลทำการแข่งขันด้วย แล้วก็ ลิเวอร์พูลก็จะลงเตะด้วยนะครับ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้หลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมาเขาก็เตะกันไปแล้วนะครับ แล้วก็คงจะรู้ผลกันไปแล้วมั้งนะฮะ หลายๆคู่ก็เป็นใจบ้าง ไม่เป็นใจบ้าง ก็ลองไปไล่ๆดูเอาก็แล้วกันว่าคู่ไหนผลการแข่งขันเป็นยังไง อย่าให้ต้องพูดดีกว่านะครับ เอาตัวหัววันเลยนะครับ แม่จริงๆ สุดๆไปเลยเพื่อนรักเอ้ย อ่ะนะฮะ ก่อนจะไปว่ากันถึง ความพร้อมในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ฝากไปด้วยกับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ ฝากไปด้วยนะครับสำหรับคอเกมเมอร์นะฮะ สายเกมทั้งหลายก็ไปโหลดติดเครื่องกันไว้ได้เลยครับสำหรับ เอฟ ซี Mobile นะครับ แล้วก็ที่สำคัญในสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายนเนี่ย เขาจะมีกิจกรรมแดงเดือดด้วยนะครับ Red War นะฮะ แมนยูพบกับลิเวอร์พูล เริ่มงานตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ร่วมสนุกทั้งกิจกรรมแล้วก็แจกของรางวัลภายในงานนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ River Park นะครับ ชั้น G ไอคอนสยามนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ ไป ติดตามกันได้นะครับ ส่วน อีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีที่เราต้องฝากไว้ก็คือเถ้าแก่น้อยกินคู่ดูบอลนะครับ ตอนดูบอล จะไปกินอะไรได้นอกจากเถ้าแก่น้อยนะครับ กินแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะฮะ ที่สำคัญเพลินๆ หยุบหยับหยุบหยับติดไม้ติดมือเข้าปากดีเหลือเกินครับ สำหรับเถ้าแก่น้อยกินคู่ดูบอลขอบคุณด้วยนะครับ และที่ต้องขอบคุณอีกหนึ่งเจ้าสำหรับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับ ก็คือ มั่นใจไร้กังวลเรื่องรอยขีดข่วนครับ ปกป้องด้วยฟิล์มกันรอยติดรถยนต์นะฮะ Avery Dennison ที่สุดแห่งฟิล์มกันรอยมาตรฐานระดับโลกครับ เข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ ลิงก์ที่เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้หรือว่าเข้าไปดูในคลิปได้เลยนะครับ สำหรับ Avery Dennison นะครับ ฝากไปด้วย เอาละฮะ ก็ เอ่อ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็น่าจะทราบผลกันไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวสรุปผลให้หน่อยก็แล้วกันนะ เอาแบบจริงๆจังๆ ไม่เล่นกันแล้วกันนะ คู่หัวค่ำคู่หัววันก็ ไบรตันนะครับ เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ คริสตัลพาเลซแพ้เวสต์แฮมไป ศูนย์ ประตูต่อสอง ฟูลแลมชนะเลสเตอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ แมนซิตี้ถล่มเอฟสวิตไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง เซาท์แฮมป์ตัน อาการหนักนะฮะ แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งนะครับ สเปอร์ถล่มเอเวอร์ตันไป สี่ ประตูต่อศูนย์ พอกันเอเวอร์ตันซีซั่นนี้ โอ้โห ดูแล้วลุ้นหนีตกชั้นอีกแล้วซะละมั้งนะฮะ ส่วนแอสตันวิลล่าแพ้ให้กับอาร์เซนอลไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง นะครับ อ่ะ ก็มีหลายคู่ที่ก็น่าพูดถึงนะ อ่ะ อย่างไบรตันกับแมนยู คือเห็นผลการแข่งขันหลายท่านอาจจะตกใจ แต่ว่าถ้าไปดูสถิติแล้วต้องยอมรับว่าไบรตันช่วงหลังเองเจอแมนยูก็ แทบจะไม่แพ้เลยนะครับ มีแค่ซีซั่นล่าสุดนัดล่าสุดที่เจอกันที่ไบรตันแพ้นะครับ ที่เหลือเนี่ยไบรตันไม่แพ้แมนยูมา ห้าหก นัดเข้าไปแล้วนะครับ เกมเมื่อคืนไบรตัน ไบรตันขึ้นนำก่อนนะครับ แมนยูไปได้ประตูตีเสมอ แล้วก็มีประเด็นดราม่าเล็กน้อยตรงที่เป็นประตูล้ำหน้าของเซิร์กซีนะครับ ซึ่งก็ ตามกฎกติกาเขาว่ามาแบบนั้นนะ ก็ ก็ว่ากันไม่ได้กันแล้วกัน อ่า ก็ถือว่า อ่า ผมใช้คำว่าโชคร้ายนะ เอาจริงๆจังหวะแบบเนี้ยมัน คือมันจะไปโทษเซิร์กซีก็ไม่ได้อะ มันอยู่ตรงนั้นแล้วอะ มันจะทำยังไงอะ มันจะหลบยังไง มันหลบไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องใช้คำว่าโชคร้ายไปก็แล้วกัน ตามกฎมันว่าอย่างนั้นก็ต้อง ก็ต้องรับสภาพไปนะครับ ส่วนแมนซิตี้ก็ตามคาดนะ ไม่มีอะไร อิปสวิชไป เอ่อ กระตุกหนวดเสือก่อน หนึ่ง ลูก สุดท้ายซิตี้รัว สี่หนึ่ง เออร์ลิงฮาแลนด์ แฮตทริกแล้ว แฮตทริกแล้วจ้ะ เล่นนัดที่สอง พ่อแฮตทริกแล้วนะครับ อ่ะ เอาเข้าไปนะครับ ส่วนสเปอร์ถล่มเอเวอร์ตันไป สี่ศูนย์ ดูแล้วสนามใหม่ซีซั่นหน้าอาจจะไม่ได้ใช้สำหรับพรีเมียร์ลีกนะ อาจจะไปใช้สำหรับเดอะแชมเปี้ยนชิพแทนนะสำหรับเอเวอร์ตัน ส่วนแอสตันวิลล่ากับอาร์เซนอลคู่นี้สนุกมาก ใครได้ดู โอ้โห ถือว่าเป็นเกมคุณภาพของสองกุนซือเลยนะ ทั้งอูไนเอเมรี่แล้วก็มิเกลอาร์เตต้า เริ่มต้นด้วยความคึกคักสำหรับอาร์เซนอล แต่เมื่อเวลาผ่านไปแอสตันวิลล่าทำได้ดีขึ้น จังหวะหวาดเสียวดูเป็นแอสตันวิลล่าซะอีกที่มีมากกว่าจากโอลี่วัตกิน ที่ควรจะมีประตูอย่างน้อยๆเนี่ยสองครั้ง แต่ว่าเหลือเชื่อลูกแรกยิงออกลูกสองติดเซฟดาวิดรายาที่ได้รับคำชมเยอะมากว่า โอ้โห นี่คือจังหวะเซฟช็อตมหัศจรรย์ ของดาวิดรายาเลยนะครับ สุดท้ายอาร์เซนอลคมกว่าครับ ทรอสซาลงมา แล้วก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปครับ เกมนี้บ่งบอกมาตรฐานได้เลยว่า อาร์เซนอล เทียบเคียงได้กับแมนซิตี้จริงๆครับ ถือว่าเป็นสองทีม หัวแถวณชั่วโมงนี้ก็แล้วกัน อ่ะ แฟนๆลิเวอร์พูลอย่างอนกันเลย ก็ต้องยอมรับว่าณตอนนี้ ทั้งแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลดูจะเหนือกว่าลิเวอร์พูลอยู่สเต็ปหนึ่งนะฮะ ก็ เอ่อ พวกเราก็คงต้องค่อยๆว่ากันไปทีละนัด แล้วก็ค่อยๆพัฒนากันต่อไปทีละขั้นทีละตอนก็แล้วกัน ก็อย่างที่เห็นครับ อาร์เซนอลยอดเยี่ยมจริงๆครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่บ่งบอกมาตรฐานเลยว่าในรายละเอียดของเกมบางทีบางนัดอาจจะไม่จำเป็นต้องเหนือกว่าคู่ต่อสู้เสมอไปก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายปิดจ็อบได้เก็บสามแต้มได้ นี่แหละครับสำหรับฟอร์มของทีมที่จะลุ้นแชมป์นะ แมนซิตี้กับอาร์เซนอลก็ยังคงเป็น คู่ตูนาหงันที่จะเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้นะครับ สรุปตารางคะแนนนะฮะสรุปตารางคะแนนก็ อ่ะเดี๋ยวไปอันนี้ก่อนดีกว่าไปไปดูดาวซัลโวหน่อยก็แล้วกันอ่ะดาวซัลโวเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะสี่ประตูละที่เหลือไล่ๆมาซอนฮึงมินแดนนี่เวลเบกเออยิงสองลูกนะเป็นเล่นไปนะ อ่ะที่เหลือก็ เอดินก้าของไบรตันมีจอรินตันของนิวคาสเซิล ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลเองโมซาร่ากับโจต้าก็ยิงไปคนละหนึ่งประตูนะครับจ่าฝูง ไม่ต้องสืบแมนซิตี้นะครับก็หลังจากที่ถล่มอิปสวิชไปก็ขึ้นจ่าฝูงแล้วเรียบร้อยนะครับตามมาด้วยอาร์เซนอลนะอ่ะคืนนี้ ลิเวอร์พูลครับจะได้เล่นในแอนฟิลด์เป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการในพรีเมียร์ลีกของอาร์เนอร์สล็อตนะครับจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่มีโอกาสจะได้เจอกับอดีตนักเตะเก่าของพวกเราด้วยนั่นก็คือฟาบิโอคาร์วาโยแล้วก็สเตฟานเบิร์กที่ ย้ายไปร่วมทีมเบรนท์ฟอร์ดในซีซั่นนี้ซีซั่นนี้ถือว่าเบรนท์ฟอร์ดเป็นคู่ค้าของเราแล้วก็เป็นคนที่ ทำกำไรให้กับเราได้พอสมควรเลยนะครับหวังว่าทั้งสองคน จะไม่ได้มาโชว์ฟอร์มดีอะไรเอานัดนี้นะสิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของค่ำคืนนี้นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นอาริสันเบเกอร์เหมือนเดิมแนวรับเทรนต์แบ็คขวาคู่เซนเตอร์ เป็น อีบูโกนาเต้เล่นร่วมกับฟันไดนะเพราะว่าเจเรลคอนซ่าอาร์เนสล็อตให้สัมภาษณ์ก่อนเกมว่ามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแบ็กซ้ายจะยังคงเป็นแอนดรูโรเบอร์สันถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ฟิตเต็มถังก็ตามแต่ว่าก็สลัดอาการบาดเจ็บลงสนามได้ละด้านกลางครับ อ่ะผมตีเป็นคู่กลางนะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เล่นร่วมกับไรอันกราเฟนแบกแนวรุกก็น่าจะเป็นชุดเดิมครับหลุยส์ดีอาร์ส โดมินิกโซบอสไลโมซาร่านะครับหน้าเป้าเป็นทางด้านดิโอโกโชต้านะครับก็น่าจะเป็นชุดเดิมจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเกมนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่จะวัดมาตรฐานของ อาร์เนสล็อตแล้วก็ลูกทีมได้เหมือนกันครับกับสถานการณ์แบบนี้เบรนท์ฟอร์ดเองจริงๆตามสถิติที่ผ่านมาก็ไม่ใช่เป็นทีมที่ผูกแพ้กว่าผูกปีแพ้ลิเวอร์พูลอยู่เรื่อยๆนะมีบางนัดบางปีบางตอนที่มักจะทำผลงานได้ดีกับเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นเกมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่วัดมาตรฐาน ของอาร์เนสล็อตได้ครับกับการเจอกับเกมที่มันยากลำบากขนาดนี้แล้วก็บรรยากาศในแอนฟิลด์หวังว่าจะช่วยให้ลูกทีมของอาร์เนสล็อตโชว์ฟอร์มดีแล้วก็เกาะ กลุ่มหัวตารางไว้ก่อนนะครับก่อนที่สัปดาห์หน้าจะมีโปรแกรมหนักในการไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดในศึกแดงเดือดยิ่งนัดที่แล้วแหมพวกพี่เขาแพ้มาด้วยนะฮะเดี๋ยวก็มาเก่งกับกูอีกลำบากกูอีกนะฮะแต่ว่าก่อนจะไปว่ากันถึงนัดนั้นไปกันทีละนัดครับเกมนี้เอาตัวรอดน่าจะน่าจะนะผมคิดว่าน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่ขาดพอสมควรนี่จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ เป็นหมุดหมายของพวกเราได้เหมือนกันว่าทิศทางของเราจะมุ่งไปในทิศทางไหน ถ้าผ่านเกมนี้ไปได้สัปดาห์ถัดไปแล้วก็นัดต่อๆไปโปรแกรมก็ค่อนข้างเอื้อพอต่อพวกเราพอสมควรจะมีหนักก็คือนัดเจอแมนยูนั่นแหละ ขอให้อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่อยๆเกาะไปเรื่อยๆแล้วอะไรจะเกิดขึ้นในปลายทางเดี๋ยวเรามาว่ากัน คืนนี้ดูบอลให้สนุกนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่เข้าจะลงสนามผลการแข่งขันจะเป็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ช่วงนี้แหมพี่มาร์คปิดกั้นหนักเหลือเกินนะครับ หวังว่าเกมคืนนี้จะช่วยเปิดการมองเห็นให้กับพวกเราก็แล้วกันนะครับ ขอให้ ทุกคนมีความสุขในการดูบอลนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่หลังเกมในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ